อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
พบกับเราสองคนอีกครั้งนะครับในรายการคู่ซี้ขี้สงสัย
รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจระบบการเงินอิสลามมากขึ้น โอเค
มากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะ
นะทุกเทปละที่ดูก็ได้สาระแหละรายการเรา
อัลฮัมดุลิลละห์มีอะไรมาบอกผมวันนี้
วันนี้
มีคำถามที่ไหนมั้ง
มีอันนี้เป็นเรื่องแบบของคนรุ่นใหม่
อืม อืม
สนใจเรื่องการลงทุนการเล่นหุ้น
โอ้โหเยอะนะมุสลิมเรา
ใช่เยอะแล้วก็
มุสลิมยุคใหม่นี่มันเล่นหันมาเล่นหุ้นเยอะนะ
นี่เนี่ยก็เป็นที่มาเขาถามว่าเฮ้ยบางตูตกลงมุสลิมเราเล่นหุ้นเนี่ยถูกต้องตามหลักชะรีอะห์ไหม
อ่า โอ้โห
นะ
เราตอบไหม
เหมือนเดิมฮะไปฟังคำตอบจากอาจารย์ดีกว่านะครับผม
อ่าฟัง โอเคครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ นะครับคำถามว่าอิสลามเล่นหุ้นได้ไหม คือเราก็ต้องเข้าใจว่าหุ้นเนี่ยก็คือ ตราสาร นะครับที่แทนทรัพย์สิน ของบริษัท นะครับที่มีการขายอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เมื่อเราเข้าไปซื้อหุ้น ก็แสดงว่า เราได้เข้าไปมี หุ้นส่วน ของบริษัท เหล่านั้น จะมากจะน้อยก็ตามแต่สัดส่วน ของหุ้นที่เราถืออยู่ ทีนี้ในตลาดหุ้น ย่อมมีบริษัท มากมาย แล้วก็มีกิจการที่ประกอบ หลากหลาย นะครับการคัดเลือก หุ้นที่เราจะเข้าไป ถือ นะครับหรือเข้าไปซื้อเอาไว้เนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้อง คัดเลือกหุ้นที่ มันถูกต้องตามหลักการของศาสนาอิสลามเป็นตัวหลัก นะครับ ซึ่งในตลาดหลักทรัพย์ปัจจุบันนี้ก็จะมี Islamic Index ที่เรียกว่าฟุตซี่นะครับเป็น ผู้ให้การกลั่นกรอง หุ้นในตลาดหลักทรัพย์ของไทยเรา ว่ามีหุ้นตัวไหนบ้าง ที่เป็นหุ้นที่ฮาลาลนะครับมุสลิมสามารถที่จะเข้าไป ซื้อหุ้นเหล่านั้นได้ นะครับเราไม่เรียกว่าเป็นการไปเล่นหุ้นนะครับแต่เราเรียกว่าเป็นการเข้าไปถือครองกรรมสิทธิ์ ในหุ้นของบริษัทแต่ละบริษัท เมื่อได้ผ่านการรับรองอย่างนี้เราก็เข้าไปเป็นสมาชิกและก็ขอรายชื่อเราก็จะได้รับ รายชื่อ นะครับเหล่านั้น ก็จะได้รู้ว่าในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย มีบริษัทใดบ้างที่ มุสลิมสามารถที่จะเข้าไปซื้อหุ้น นะครับมาถือเอาไว้ได้ นะครับแล้วก็ ที่จะขาย ออกไปในภายหลังนะครับซึ่งไม่ผิดต่อหลักการของศาสนาเพราะถือว่าเราเข้าไป ซื้อกรรมสิทธิ์ ในบริษัทนั้นๆนะครับตามสัดส่วนของหุ้นที่เราถืออยู่ อันนี้ก็ถือว่า ซื้อได้นะครับแล้วก็เราซื้อมาแล้ว เราจะขายก็ขายได้เช่นเดียวกัน
เป็นไง
อัลฮัมดุลิลละห์บังตูแว
ครับผม
สรุปนะเดี๋ยวผมจะไปบอกนี่มานีรอว่าให้ซื้อเลย
<laughs> คนนี้รู้จักคนเยอะนะ
<laughs> สรุปคือการเล่นหุ้นเนี่ยสนับสนุนนะมุสลิม
อ่าฮะ
ให้ลงทุนได้แต่ว่าก็ต้องดู
ศึกษาข้อมูลหน่อย
ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทนั้นๆหน่อยนะว่าเขาลงทุนหรือว่าซื้อขายในสิ่งที่ฮารอมหรือเปล่า
นี่สำคัญสำหรับมุสลิมเรา
ถ้าเขาซื้อขายผ้าปูละหมาดอย่างเงี้ย ชัดเลยซื้อได้เลย
<laughs> ได้เลยอันนี้สมมุตินะ
สมมุติ โอเคแล้ววันนี้มีอะไรเสริมผม
ก็ไม่มีอะไรฮะเดี๋ยวจะฝากทิ้งท้ายไว้เหมือนเดิมครับมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยอะไรก็อย่าลืมฝากคำถามเข้ามาได้นะครับแล้วเราจะไปหาคำตอบ
ครับผม ท้ายนี้
เหมือนเดิมฮะ
ครับ iBank ใครๆก็ใช้ได้
iBank ใครๆก็ใช้ได้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์